เรามาเที่ยวสัตว์แบดกันนะคะวันนี้ กำลังแต่งแบดกันอยู่เลยค่ะ จับแบดประจำตัวกันนะคะ อันนี้ก็กล้องกล้องปลานะคะ
กล้องโดรน
อ๋อกล้องโดรน <laughs> โอ้ยตกใจ
มาทำทำไมเล่นไม่เป็นประดัน
อ๋อวันนี้แม่เล่นไม่เป็นค่ะ สำหรับวัยรุ่นนะคะแบบนี้ สำหรับปลาต้องแบตต่างกำค่ะ
เออตัวเท่า
<laughs> แบตต่างกำใช่ไหมโจน แต่ที่มือโจนทำอะไรอยู่ ตัดใจอยู่
ล้างจานอยู่
อ๋อ โอ้โจนล้างจานอยู่แกน
แกนตักผ้าอยู่
แกนซักผ้าอยู่ค่ะนี่ อืม ใช่ทำอะไรอยู่
นี่
ใช่เกี่ยวเนื้ออยู่
มิ่ง
ซ่องตาของใจ รอยตรงเตงตรงเตงเลยเอาไปจัดเลย จัดฟังไหม
นี่อันนี้เป็นดีจัด
ฮะ
พี่ดูจัด
ใจเหลือกจัดฟังนี่นะ
สนใจปลาทูก็ได้นะ
ไหน เอาเว้ย ไปไปดู
น้องเตอ
กัดคุณ
นี่ตานี่ก็หวันกว่าตุ้งเลย
ใจใจมวกแล้วไม่ปลื้อปลามันไม่แซ่บตา
อย่างเร่งนะ เกี้ยวเร็วเกี้ยวเร็วเกี้ยวเร็ว
โอ้ไม่หรอกจัดแล้วไม่ทันได้เลยที่ ป่าปุ้งกันเนอะ ปีจอง
ดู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 
โอ้โอ้ไม่ได้ที่
ไม่จิ๋วจัก
ถือจากไอ้ที่เมีย ดอนกันเป้
เจ๊ว่าพี่น้องก็ต้องหาความมี
มันพี่น้องกันเจ๊จำได้ใช่ไหมล่ะ เออ ปอพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
แล้วเบอร์ก็ลุงจ้ากับเบอร์เจ๊พี่น้องมาก
นับไม่
ผมร่างใหญ่จอย
คนนี้ก็นับไม่โต๊ะค่ะ
เราอย่าอย่านับลากแก่จอยเลย
เออ
เราต้องนับ
มันมันพี่น้อง
แม่แกดูดู เรานับคุณคนเนี้ย
ก็นับพี่น้อง
เออมันในการก่อนเนี่ยเลย
มาเที่ยวก็ดีนะได้นับพี่น้อง
แต่ว่าควายแมนแก่จอยเลย แต่ควายปอนปอนนะคนเนี้ยเลย
มาใต้รักเลย
มันอยู่ตรง
ดาวไม่เลย
กันมันกัน
แซ่บตา
น้ำเลยมันแค่น้ำ
<laughs> ปักเจไว้ก่อนนะคะ หนังโมกันอยู่เลยตรงคนนี้ เหมือนก็จัดกันแล้ว
ไอ้บวนตี ไอ้ไอ้ตู้
<laughs> ไปหนังจากปลาหลังตัวกันอยู่เลย <laughs> อืมกันนั้น ตกอยู่นะ
ไป
จิ้มแน่นี่ได้จ้ะ
ตกจิ้มแล้ว เหนื่อยเลยนะทอม
ได้ได้เลยลูก
ฮะ ไอ้พึ่งบายบายยี่เซน
ตั้งแต่เดินเที่ยวเลยมันไป
ยังไม่ ก็ยังไม่นะ
สนุกสนานกันนะคะ บายใจได้เที่ยว คุยอะไรเลยนี่
โอ้วันนี้ต้อง
ไม่รู้จักกันไอ้นี่
เป็ดย่องกันนะเราทำอยู่กลาง
เวนี้มันทำได้
เออทำอย่างนี้วะทำ กลาง
กินไม่ไปเลย
ไม่ ได้
กินจนตก
เจียโจนจักรอบตา
เรียกเบอร์สอง
<laughs> เจียโจนจักรอบตา
เรียกเบอร์สอง
เวลา อ่ะแกให้แกดาว
บ๊ายบายแค่นี้นะคะ